สตาร์ไทยลูกทุ่ง สนับสนุนโดยอินทรักษ์พยากรณ์ดูดวงดูจริงดูแม่นทุกตำราลิขิตชีวิตชะตาดวงท่านโดยอาจารย์วิจารณ์อินทรักษ์ไทยเน็ตกล้องวงจรปิดพิชิตโจรนิตยสารสตาร์ไทยลูกทุ่งอ่านหนังสือดีมีคุณค่าสตาร์ไทยลูกทุ่งนิตยสารชีวิตร้อยแปดหลากเรื่องราวหลายรสชาติต้องหนังสือชีวิตร้อยแปดนิตยสารสุดยอดเต็งหนึ่งครบเครื่องเรื่องปาฏิหาริย์เต็งหนึ่งลำซิ่งอินคอนเสิร์ต
สวัสดีครับ จะเจอนะครับกับสองพิธีกรหนุ่มครับผมดีเจศักดิ์พระรามเก้าครับ
ผมดีเจวิววี่ครับ
นะครับกับช่วงรายการสตาร์ไทยลูกทุ่งครับ
ทุ่งนะฮะ
พอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับ
ครับผมเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
นะครับทางกูรูชาแนล
ครับ
นะครับจะเจอกันสองหนุ่มนะครับ
ตามได้ ครับ
รายการขอบคุณพี่น้องนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่
ครับพี่น้องบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นรายการแนวใดน้อนี่น้อ
นะครับ แมนนะครับเป็นรายการอีสานบ้านเฮา
นะ อีสานบ้านเฮามีหยังแหน่
เป็นเขาเรียกว่าครูหมอลำ
ครับ
เว่าเรื่องอีสานนี่มีหลายอย่าง
ครับ
นะครับที่ขึ้นซื้อลือชา ที่ให้พี่น้องหูจักก็คือหมอลำ
หมอลำภาคพื้นอีสานบ้านเฮานี่เป็นขนบธรรมเนียมตั้งแต่
ครับ ปูตยา
โอ้ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ครับ
เขาเรียกว่าปูสังกะสายาสังกะสี
บอกไว้เลยครับ
ครับ
หมอลำเป็นหนึ่งเดียวในโลก
นั่นครับ
เอ้าประเทศอื่นบ่มีครับหมอลำก่อนซิ่งกับบ่มี
อีกว่าดนครับกสิมีพยาบาลลำครับ
พยาบาลลำเอาบ้านใส่พยาพยาบาลลำ
ผมมีบ่ครับ เอา เอามีหมอลำกับมีพยาบาลลำเลย
เออแต่ว่ามื้อนั้นไปก็เห็นอยู่เด้อล่ะ
เห็นว่าจากไหนครับ
เออพยาบาลก็ล่ำอยู่หน้าโรงพยาบาลนั่นล่ะ
เขาไป
ใส่ใส่เสื้อขาด
เมื่อนั้นก็ไปที่กันไปงานกฐิน
เป็นหยัง เป็นอยู่ไส
ครับอยู่แถวร้อยเอ็ดศรีสะเกษ
บ่เป็น
พยาบาลนี่ล่ำเป็นแถวเลยครับ
แม่นบ่
แหกแหกกองเย้าครับ
โอ้ของแม่นละแม่ แล้วคนอีสานบ้านเฮาครับลืมบ่ได้
แมน ครับเพราะว่าสิเป็นทำนองอ่าหมอลำนี่มีหลายทำนอง
มีหลายทำนอง
นะครับสมัยก่อนนี่เป็นลำลำก่อนเนี่ย
ครับ
ลำก่อนเมื่อก่อนนี่สิมีหมอแค้นกับหมอลำ
แมน
โอละนอ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
แมนนะครับเอาแต่ว่าสมัยก่อนนี่หมอลำก่อนบ้านเฮาเนี่ย
ครับ
สีเปลืองเนี่ยหัวเปลืองยังครับ
เปลืองยัง
ต้นมะพร้าว
เป็นหยังเอาต้นเผาไม่หยัง
<laughs> ตัด มาตัดเห็ดห่านครับ
เอาต้นเผาตะเด็นฮะ
แมน
โอ
สมัยก่อนนี่เอาต้นมะพร้าวมาตัดท่อนๆเป็น
้ แสดงว่าเจ้านี่เท่าเติบเรื่องหุ่นจักรพักปัน
อันนั้นปูเสื้อสายาสีเพิ่นเว้าให้ฟัง
เออ ออกไปหน่อยบ้าง
แมน
บ่ได้เห็นกับตา
บ่ได้เห็นครับ
โอ้แต่ว่าทุกมื้อนี่พี่น้องนะผมคนสมัยใหม่
แมน
ทุกมื้อนี่หมอลำบ้านเฮานี่ยกเอาครับยกเอาดนตรีจากทางต่างประเทศมา
จากที่ไหน โอ้กระบอก
บ่ว่าสิเป็นกลองเป็นกีตาร์
ครับ
เออนะฮะหรือว่าสิเป็นเบส
แมน
นะฮะหยิบยื่นเข้ามาเพื่อให้อรรถรสในการฟังอรรถรส
มามาผสมกับอ่าเขาเรียกว่าดนตรีอีสาน
ถูกต้องครับ
ทั้งแค้นทั้งพิณ
นี่หมอลำมีหลากหลายรูปแบบลำเพลินลำแพนลำกาฬสินธุ์ลำขอนแก่น
นะครับ ครับ แมน
ลำว่าสิเป็นลำลอง
ลำลอง
ลำลองนี่ก็แยกอีกได้ครับ
ลองเป็นไงครับ
อันลำลองนี่เป็นลำลองขอนแก่นลำลองกาฬสินธุ์โอ้หลายอย่างแห้ง
แมน ครับ อุบลก็มี
ครับ
กาฬสินธุ์ก็มี
ครับ
นะครับ
อุดรมีบ่
อุดรบ่ทันมี
มันมีบ่
ถาศรีสะเกษก่อน
โอ้ยเจ้ากันเลย
นะครับเดี๋ยวอาทิตย์ต่อต่อไปเขาสิเลื่อนเชิญอ่าผู้ฮู้เกี่ยวกับเรื่องหมอลำอย่างเช่นอ่าคุณพ่อวิจารณ์รัก
ครับ นี่
ตอนนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดวิทยานิพนธ์นะเกี่ยวกับหมอลำ
ครับ โอ
ตอนนี้คุณนะค้รับคุณพ่อวิจารณ์รัก
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าคำวอดไม่ในวงการหมอลำ
ครับ
นะครับสร้างหมอลำมาหลายยุคหลายสมัย
โอ้โห
ตั้งแต่อ่าสมัยเก่าๆนะครับ
ครับ
เจ๊งแล้วเจ๊งอีก
ครับ
นะครับก็ยังเฮ็ดอยู่
คือบอกง่ายๆว่าเฮ็ดเฮ็ดผู้ใดนี่ก็เจ๊งทุกคนมันต่อครับ
แมนครับ
สิมาคุยกันนะ
แม้แต่แม้แต่วีวิวนี่คือกันครับ พี่น้องครับจะได้ขอบคุณก่อนนึงขอบคุณบริการสนับสนุนรายการนะครับว่าจะเป็นนิสานสตาร์ไทยลูกทุ่ง
โอ้ย ครับผม โอ้โหนี่ฝากไว้ด้วยฮะมีวางแผงทุกเดือนเลย
นะครับ หรือว่าจะเป็นนิสานชีวิตร้อยแปด
ครับผม
นะครับขอบคุณไปยังบริษัทไทยเน็ตด้วยกล้องวงจรปิดพิชิตโจร
ครับ ครับผมขอบคุณสำหรับ
นะครับ
เอ็น พี Production Group นะครับถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะตัดต่องานทุกชนิดพี่น้องเรียกใส่ได้กันแล้วกัน
ครับ แมน ครับ แมนครับพี่น้องครับจากได้ทีมงานไปตัดต่อถ่ายทำ
ครับ
ว่าสิเป็นงานบวชงานแต่ง
ครับ
งานอย่างต่างๆมงคลสมรสหรือว่าสิเป็นงานอย่างต่างๆแต่
ครับ ในราคาเป็นกันเองในราคาที่ประหยัด
หรือสิเป็นงานเขาเรียกว่าไก่หน่อยออกลูก
โอ้ยเจ้าก็เด็กกะจีให้เราไปรับทุกหม่องเลยเถอะ
เอา
เฮ้ย
บอกว่า
งานนี้ไงในบ่ได้ตีเดี๋ยวนี้
อันนี้ไงเลยนะ
ไงแล้วบอกไอ้น้อยออกลูกเลยนะ
แมนครับ เขาเรียกไก่ตี ซูเมอร์นี่ไก่ตีโต
ของเมียนเออคำว่ากัน
โต แต่ตะไคร้นี่ก็เป็นหมื่นแล้วนะ
เออเมียนอยู่
ครับผม
เออของ
พี่น้องก็จะลืมกันแล้วกันนะครับติดต่อกันเข้ามาเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องกันเมื่อนี้นะครับจะเจอกับสองหนุ่มปกติสิเปลี่ยนบาวซักกับผู้บาวบาวแพงโฉกชสวาน
ครับผม ครับผม
นะครับมื่อนี้ผู้บาววิวนะครับกับมารับเชิญ
มามา
กสิมาแบบเป็นประจำ
ครับ
ถ้าบาวซักหายไปกสิมาเจอบาววิว
ครับ
ถ้าบาวอ่าแพงหายไปกสิบาววิวเขามา
ชัชวาน ครับผมมื้อนี้ชัชวานบ่มาครับเนื่องจากเมียน้อยออกลูกอยู่นะครับมาบ่ได้
อีลีนี่ปะ
อ่าบ่บ่เรียนเด้อ เออ
<laughs> นะครับฟังอยู่นะฮะอันบ่มีปัญหาในเรื่องของพิธีกรเฮาโสดทุกคน
ครับ โสด
แมน
อ้าว confirm ครับ
นะครับ
confirm เรียบร้อยครับบ่มีเมียครับ
เรียบร้อยครับ แมน
มีแต่ผัวเป็นตัวเป็นตนครับ
ถูกต้องที่เอ้ยว่าไปเนาะอาจจะได้ตามใจพี่น้องนะครับขอบคุณสุขุสุขคนครับอย่าลืมก็แล้วกันนะครับฝากกันไว้ด้วยกับรายการสตาร์ไทยลูกทุ่งเป็นรายการน้องใหม่
เอาบ่แม่น ครับ
ทางช่องกูรูชาแนลนะครับว่าสิเป็นหลายๆจานจานดำนี่ก็อ่า
ครับ
พี เอส ไอ
ครับ
นะครับกับช่องสองร้อยสิบเจ็ด
ครับ
หรือสิเป็นหลายๆเอาง่ายๆว่าพี่น้องหมุนหาจะพอเอาล่ะ
ครับ ติดตามกันได้นะครับหรือว่าสิ่งใดบ่ดีนะพี่น้องติชมกันเข้ามานะครับสิ่งไหนไม่ดีเราจะปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
นะครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะฮะ
นะฮะพี่น้องเขียนจดหมายติดสแตมป์ส่งไปรษณีย์มา
ครับ ส่งมาอย่างครับ
<laughs> ส่งมา
ชิงโชคส่งมาชิงโชควะ
โอ้ยโทรมาก็ได้พี่น้องนะฮะนะหรือว่าเข้ามาหาเราตรงนี้หมู่บ้านอมรพันธ์
แมนครับ โทร หรือว่าโทรไปที่ช่องกูรูชาแนล
ครับผม
นะครับพี่น้องอยู่ที่วิภาวดีซอยสิบแปด
ครับ
นะครับโทรไปสอบถามกับทีมงานได้
ครับ
บอกว่ารายการดีป๊าดดีแท้ว่าสั่นนะห้ามตัดออกเลยว่าสั่นนะ
อ้าวพิธีกรที่รอแท้
แมนนะฮะต้องอ่าขอบพระคุณสำหรับท่านดรสมบูรณ์แล้วก็พี่ติ๊กด้วยที่ให้เราสองหนุ่มได้มายืนอยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับ ที่ให้เรามีงานทำ
แมนครับ
ครับผม
ถึงสิบ่ได้ค่าตัวเขาก็มาครับ
<laughs>
มาเบิกกับ
เอาหนาไปก่อนแมันบ่
มาเบิกกับคุณพ่อวิจารณ์
เอาแมนบ่โอ้คุณพ่อบอกว่าปีนี้รับไปโลดเต็มเต็มเลยโบนัส
แมนครับ แมนบอกว่า ไปก็เลยบอกว่าสิมันซักว่าสั่นอ่านค่าตัวพอเสียอาทิตย์ละหมื่นได้ว่าสั่นแต่
บ้างไหน ว้าว
อืมแต่ว่าตัวพอต้องไปให้บอกอ่าวิววิวได้ว่าสั่นหรอก
เอาคือว่าของสั้นพ่อครับ
เนี่ย
ผมก็อีกคนนึงนะครับผมมีภาระเยอะแยะมากมายนะครับพ่อครับ
ว่าสิเป็นเมียเมียสองลูกสาม
โอ้ ยก็บอกแล้วว่าโสด
อาโสดเนาะ
เออผมเมียผมมี
เอาก่อนอื่นนะครับพอมีมิวสิกนะครับมาให้พี่น้องได้ฟังกัน
ครับผม มวนมวนกัน
ได้ชมกันเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยมาเจอเจอกันช่วงนี้รับชมครับ
เดี๋ยวกลับมา ครับผม
สตาร์ไทยลูกทุ่ง
พ่อจ๋าอย่ากินแต่เหล้า เมามาแม่จ๋าน้ำตาลิน ข้าวปลาพ่อก็ไม่ยอมกิน ข้าวปลาพ่อก็ไม่ยอมกินพ่อเมาและสิ้นสิ้นสติทุกวัน เพื่อนหนูพ่อเขาไม่เคยกินเหล้า ไม่เคยเมาหรือติดการพนัน ครอบครัวก็แสนสุขสันต์ครอบครัวก็แสนสุขสันต์ทุกทุกวันก็อยู่ดีกินดี พ่อจ๋าเลิกกินเหล้าเถอะ
พรุ่งนี้มีงานโรงเรียน
เชื่อหนูเหอะพ่อจ๋าคนดี
ไปเลยอยากไปไหนก็ไป
โรคภัยพ่อก็จะไม่มี
พาลูกไปไหนก็ไป
โรคภัยพ่อก็จะไม่มี แม่ก็ยินดีมีความสุขทุกวัน บ้านเรานั้นคงน่าอยู่ งามรู้จังเมืองสวรรค์ ต่อไปนี้หนูมีความสุขทุกวัน ต่อไปนี้หนูมีความสุขทุกวัน ครอบครัวสุขสันต์อยู่ดีมีแหง บ้านเรานั้นคงน่าอยู่ งามรู้จังเมืองสวรรค์ ต่อไปนี้หนูมีความสุขทุกวัน ต่อไปนี้หนูมีความสุขทุกวัน ครอบครัวสุขสันต์อยู่ดีมีแหง ต่อไปหนูคงไม่อายเพื่อน มีสุขเหมือนเพื่อนเพื่อนทุกคน ให้เหล้าเท่ากับแช่งคน สุราพาให้อับจน ชีวิตมืดมนถ้าดื่มเหล้าเข้าไป ลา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 
มือนี่วันดี ห้องสีสีมาเด้อขวัญเอ่ย แม่น้องเอิ่นขวัญลูกเคยได้เคยก็เคยเศรษฐี อายมางานแต่งมาแสดงด้วยความยินดี อวยพรให้เจ้าสุขี ให้น้องมีลูกกันหลายๆอายมางานน้องกินดองฐานะแฟนเก่า ยิบฝ่ายผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้ำตาอย่าไหล ในวันแต่งดองก็ให้น้องรับขวัญจากใจ ยิ้มรับน้ำสังจากอาย หลังลิ้นไปบ่ให้มองมัว ลาบใส่เข้าครัวในครัวหอมกลิ่นโชยมา เมาเหล้าในวันมีว่า เช็ดน้ำตาอย่ามาพันพัว ทรงโตเบาสาวน้ำตาพังเงาหัวใจเต้นรัว อ้ายก้มหน้ากินลาบงัวหัวใจเฮาว่า บ่เป็นหยัง ยืนเซ่อหน้าเศร้า ส่งเบาสาวเข้าเฮือนหอแล้ว ฟังเสียงคนห้องโฮแซว ดิ้นเดวเดวโนใจอ้ายพัง มีแห้งโลดเด้อ มวนซาเด้อเสียงอายห้องสั่ง เรื่องเก่าเฮาเป็นความหลังอายนอนอุกอังวันเจ้ามีแห้ง ยืนเสื้อหน้าเศร้าส่งเบาสาวเข้าเฮือนหอแล้ว ฟังเสียงคนห้องโฮแซว ดิ้นเดาเดาโนใจอายพัง มีแห้งโลดเด้อ มวนซาเด้อเสียงอายห้องสั่ง เรื่องเก่าเฮาเป็นความหลังอายนอนอุกอัง วันเจ้ามีแห้ง
อินทรักษ์พยากรณ์ตำหนักโหราจารย์ ดวงมหาสันนกะ ตรวจดวงชะตา ดูลายมือ ดูโงเฮง เสริมบารมี เมตตามหานิยม โดยอาจารย์วิจารณ์อินทรักษ์ดูดวง ดูจริง ดูแม่นทุกตำรา รู้ได้มากมายหลากหลายอาชีพ ลิขิตชีวิตชะตาดวงท่าน ต้องอินทรักษ์พยากรณ์เสน่ห์เมตตาปาฏิหาริย์โชคลาภร่ำรวยเงินตรา อาจารย์วิจารณ์อินทรักษ์ เสน่ห์เมตตามหานิยม เงินทองธุรกิจการค้า อาจารย์วิจารณ์อินทรักษ์ เสน่ห์อาถรรพ์รวยด้วยเงินทอง คู่ครองความรักดูกันสดๆ กดเลยที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 สาม หนึ่ง ศูนย์ ดูดวงลิขิตชีวิตชะตาดวงท่าน ต้องอินทรักษ์พยากรณ์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หนึ่ง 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 แปด แปด เอ็น พี Production Group รับถ่ายทำวิดีโอพร้อมตัดต่อในงานพิธีต่างๆ งานบวช งานแต่ง งานรายการทีวี สารคดี มิวสิกวิดีโอคาราโอเกะเพลงทุกรูปแบบในราคาแสนประหยัด อย่าลืมลืมมองหาการถ่ายทำวิดีโอและการตัดต่อต้อง เอ็น พี Production Group โดยทีมงานมืออาชีพ หรือสนใจเรียนรู้เทคนิคการตัดต่อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โปรแกรมมาตรฐานให้ใช้งานได้จริงภายใน สาม วัน สนใจโทรด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูน สอง ศูนย์ แปด สาม เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก เจ็ด สอง คุณนอ นิพนธ์พลโยธา รับประกันคุณภาพ
เรื่องถ่ายทำตัดต่อ ต้องผม
ศิลปินนักร้องรุ่นจิ๋วรุ่นใหม่ สไตล์ไทยลูกทุ่งอีสาน น้องทูบหอม เพลงจาง อัลบั้มพ่อจ๋าอย่ากินเหล้า
พ่อจ๋าอย่ากินแต่เหล้า เมามาแม่จ๋าน้ำตาลิน ข้าวปลาพ่อก็ไม่ยอมกิน ข้าวปลาพ่อก็ไม่ยอมกินพ่อเมาและสิ้นสิ้นสติทุกวัน
ลูกสาวกบ
ถูกหอมเป็นลูกสาวกบกินมาบดแล้วก็กินแบบแงวและดีละให้กินสันแล้วและดีละพากินสันแล้วพ่อเป็นแนวของแสบอีสาน
ลูกสาวโทน
หนูบอกเป็นลูกสาวโทแต่มีแต่คนวิ่ลูกสาวเดียว